อ้าว ปลากดครับ <laughs> โดนปลากดเฉยเลยครับ ตัวสวยเลยครับปลากดตัวนี้ครับ มันสวยจริงๆนะครับแต่มันมีเงี้ยงด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ ไข่ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย มันวิ่งย้อนมันวิ่งย้อน มันวิ่งย้อน มันวิ่งย้อน กระสูบ โอ้ โดนอีกแล้วครับโดนใกล้ๆนี่เลยครับผม ปลากระสูบครับ ไม่ได้ <laughs> ใครต่อมาวันนี้เย็นมากครับ จริงเว้ย <laughs> เปียกแน่เลย วิ่ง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  เถียงนาน้อย กัดไม่โดน คือตอนนี้รอบผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับตีไม่ออกเลยนะครับ ต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะครับ ถ้าปิดอ่าถ้าปิด free spool แน่นก็เสียงดังเหมือนลูกปืน เนี่ยนะครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้ มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ลองกระดี่นะครับน้ำโล่งๆ อย่างนี้นะครับ เหนื่อยจริงวันนี้ เดินอย่างไกลเลยนะครับ ไม่มีแต้มเลยครับผม หรือว่าเราจะแห้วครับวันนี้ เป็นหัวสีเหลืองแล้วกันครับ ปลา <laughs> โดนแล้วครับ นึกว่าติด ตอติดสวะนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ กระดี่ลงได้เรื่องเลยครับผม ไม่สู้เลยนะครับ เป็นกระสูบครับผม กระสูบไซส์สวยครับโดนแล้วครับผม ตัวสวยนะครับตัวนี้ กัดกระดี่ครับผม อ้าวเต้น กระสูบ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ โดนอีกแล้วครับโดนใกล้ๆนี่เลยครับผม ปลากระสูบครับ ติดตะข่ายเก่าด้วยนะครับ ตะข่ายเก่า โอ้ย ปลาหลุดแน่ครับอย่างนี้ ยังได้ <laughs> ดีนะครับที่มัน <laughs> ที่มันหลุดแล้วมันไม่ลงน้ำมันอยู่บนดอกจอกนะครับโอเคครับกระสูบไซส์ มินิครับผม เยอะมากนะครับ นี่ไงปลาช่อนมันอยู่ข้างล่างนี่นะครับ เอ้าเอ้าเอ้าโดนปลาเฉยเลยครับ <laughs> จะยกอยู่แล้วนะครับ ติดนู่นแล้ว กระสูบนะครับ โอ้โหไปแล้ว โดนนะครับ หมายเดียวรู้เรื่องนะครับฝั่งนี้ ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ น่าจะมีไซส์ อ้าว ปลากดครับ <laughs> โดนปลากดเฉยเลยครับ โอ้ปลากดไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ปลากดเข้ามาครับ ปลากดปลากดครับ มันร้องออดออดครับผม ตัวสวยเลยครับปลากดตัวนี้ครับ มันสวยจริงๆนะครับแต่มันมีเงี้ยงด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ ไข่ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย โดนอีกแล้วครับ นี่ไงดัก มันดักอยู่นี่ครับ กระสูบ กระสูบแหวนครับ มันดักกัดนะครับต้องระวังมันโดดด้วยนะครับไอ้พวกนี้มันกระโดดเป็นกบเลยนะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับผมกระสูบไซส์ กำลังทอดเลยครับไซส์ เก็บเลยครับวันนี้เก็บกระสูบอย่างเดียวเลยครับ ทางนี้ทางนี้มากลับมาอีก นี่นี่จอดแล้วเดินลงมานี่เลย หืม โดนอีกแล้วหนู นี่เห็นไหมปลากัดมันจะเป็นอย่างนี้ ก็พี่ก็บอกให้ยืนตีตรงนี้เธอก็ไม่ยอมมาตี ปลาอะไรวะเนี่ย กระสูบหรือปลากดวะ โอ้กระสูบนึกว่าปลากด อย่าอย่าอย่า เรียบร้อย แต้มที่ห้า ปล่อยมันกระโดดดัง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  ไข่ต้ม
อีกแล้วค่ะ
ต้มเห็นปลาไหมไข่ต้มดูมันกระโดดดูมันกระโดด ไข่ต้มมาวันนี้เย็นมากเลย บอกให้ตีเข้ามาเขาไม่มา เออผู้หญิงผู้ชายเขาก็พายเรือได้หมดแหละ ผู้หญิงพายเรือผู้ชายพายเรือ โดนอีกแล้วหนู เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าให้ตีมาอย่างนี้ไม่อยู่ไหมเนี่ยทำไมเบาจัง มันวิ่งย้อนมันวิ่งย้อน มันวิ่งย้อน มันวิ่งย้อน กระสูบ โอ้ โดนอีกแล้วหลุดแล้วพอดีเลย ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด โอ้ กระสูบ
ขอตีบ้างตรงไหน
<laughs> มีคนอยากไปตีแล้ว เออมันเข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเข้าป่านู่น ไม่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 มา ทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร มันทำอะไรเหรอ หน้าเปียกหมดแล้ว หน้าเปียกหมดแล้วนะ มันทำอะไร เย็นไหมลูก อากาศดีเนาะ ใช่ไหม อากาศดีมากเลย โดนอีกแล้ว กัดไกลมากเลยตัวนี้ จะหลุดแล้ว แล้วก็สูบ อ่ะโดดโดดอ่ะโดดโดดดอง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 โดดจูจู เหนื่อยแล้วเนาะ ลงกระชังเองอ่ะ นี่
มืดเลย มีฝน ฟ้าอยู่หัวเราเลยอ่ะ
นู่นฝนมันอยู่นู่น
มันเหมือนกับมากเลย
อุ้ยลมตีกลับแล้ว อ่ะขอห้านาทีแล้วกัน ห้านาทีทันไหม
ไปเลยพอแล้ว
กลับเลยเหรอ
พอแล้ว มาแล้ว หรือว่าจะให้มันพัดหัวไปก่อนนะ
พี่ว่ามันไม่ตก
ตกนะนี่เสียงฝน
ไปไปเถียงนาน้อยก่อน <laughs> เว้ย เปียกแน่เลย วิ่ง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  เถียงนาน้อย ขึ้นรถขึ้นรถ ถือเบ็ด ถือเบ็ดถือเบ็ดกุญแจกุญแจกุญแจ
เร็วๆป้าหนูเปียก มันน้ำมันน้ำหาย ข้างหน้ามาเร็ว นู่นข้างหน้านี่
เม็ดใหญ่เลยนี่หว่า
ระวังระวัง
เปียกหรือยัง
พี่เปียกกว่า
เปียก ปลากดตัวหนึ่ง ปลากระสูบ
เฮ้ยเธอเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันจะมาได้ยินเสียง ฝนตกแล้วหนูกลัวเลยเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วค่ะ